ดแล้วบัดนี้เอ้าเว้ามาดู
จะเฮ็ดเพียงผิดเพียงข่อยอยากกินข้าว
ข่อยออกไอเดียนะมันถึกแล้วนี่ย่างเมื่อนี่
ข่อยอยากกินข้าวเดี๋ยวนี้หาเจ้าเข้าใจคือ แม่แล้วจะ
อยากกินข้าวพุ่นบ่ไปกินอยู่พุ่นบ่ ฮะ
ก่อนจ้ะ
ย่างไปก่อนเลย มันย่างได้อยู่ฮะ
ย่างหลับก่อนตลอด
มาพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิ เอารถมาแบกเอาเนาะเฮาสิแบกไปไว้ก่อน
รถอันนี้เด้
รถอันนี้ก็คันเฮาอยากไปไว้อยู่พุ่นกลับไปไว้อยู่พุ่น
ไปไว้อยู่พุ่น
เออ เฮาเก็บมันออกแล้วก็ไปไว้ก็เฮาก็บ่แบกมานักบัดนี้ อันนี้เฮาไปพุ่นผัดชียังแบกมาบ่อนเก่าอยู่
สิไป
เออ
ย่านมัน
มาแต่เอาหน่อไม้
ย่านมันแหงอยากไปก็ได้
มาพี่น้องเดินทางกันเลย